สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Varaity รายการดีๆสำหรับคนรักสุขภาพ วันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมประเภท ดีท็อกซ์ นะครับ จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชม ประเภทการ ดีท็อกซ์ เนี่ยก็คือการขับล้างสารพิษนะครับออกจากร่างกาย เพราะทุกวันนี้มีสารพิษเข้าสู่ร่างกายของคนเราทั้งการกินอาหารนะครับ แล้วก็การสูดควันพิษเข้าไปนะครับ อากาศทุกวันนี้มลพิษทุกวันนี้นะครับ อย่างที่ทราบอยู่มีแต่สารพิษทั้งนั้นนะครับ และอาหารเสริมประเภท ดีท็อกซ์ ก็มีหลากหลายอยู่ในท้องตลาดนะครับ ที่ขายกันอยู่ในท้องตลาด แต่วันนี้เรามีอาหารเสริมอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่ชื่อไฟโตวี่นะครับ ที่ใช้แล้วได้ผลลัพธ์นะครับ อย่างชัดเจนนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาร่วมรายการกับเรานะครับ นั่นก็คือคุณปาหนันนะครับ ปัทมาพร บริรัตน์นะครับ ขอเชิญท่านพบกับคุณปัทมาพรได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คุณปัทมาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปัทมาพรครับ ช่วยบอกประสบการณ์ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมรับทราบหน่อยครับ
ค่ะ ก็คือตัวไฟโตวี่เนี่ยนะคะ หนันก็ได้ทดลองทานนะคะ จากมีเพื่อนคนหนึ่งมาแนะนำ ก็คือก่อนหน้านี้จะใช้ดีท็อกซ์ของยี่ห้ออื่นนะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย เพราะว่าเราเองอะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะ ก็ทานของยี่ห้ออื่นเนี่ย เราก็จะรู้สึกได้เลยว่าตอนที่เราทานนะคะ เราจะมีก่อนจะถ่ายอะ เราจะมีอาการปวดท้องแบบบิด บางครั้งมันรู้สึกว่ามันยากมากเลยที่จะเราจะถ่ายนะคะ แต่ว่าตัวไฟโตวี่เนี่ย พอเรามาทานอ่ะ คือครั้งแรกเลยอ่ะ ซองแรกเลยเนี่ยประทับใจมากๆ คือเราจะไม่มีอาการปวดบิดอะไรเหล่านั้นเลย คือการถ่ายของเราจะเป็นธรรมชาตินะคะ จากคนที่ปกตินั่งห้องน้ำนานครั้งหนึ่งเป็นบางทีเป็นชั่วโมงอะค่ะ ก็แป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันก็จะเหมือนกับว่าตัวเนี้ยมันจะล้างไขมันของเราออกมาด้วย ก็คือเวลาถ่ายเนี่ยนะคะ มันก็จะมีก้อนไขมันลอยๆออกมาค่ะ ช่วยให้ลำไส้ของเราอะสะอาดขึ้นจริงๆค่ะ
อืมครับ ใช้ดีอย่างนี้แล้วได้บอกต่อกับคนในครอบครัวหรือคนอื่นยังไงบ้างครับ
ก็มีบอกต่อคนในครอบครัวนะคะ ก็คือแฟนเนี่ยก็จะทานเหมือนกัน เขาทานทุกวันเลย เขาทานแบบว่า คือน้ำหนักก็ลดด้วยนะคะ คือของหนันเองเนี่ยทานเดือนแรกลดไปสามกิโล
โอ้
อ่าส่วนของแฟนเนี่ยก็คือตรงที่เขามีไขมันตรงหน้าท้องอะค่ะ
ครับ
ตรงนี้มันก็จะยุบลงไปด้วยค่ะ
อืมครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ คือเราสามารถชงได้กับน้ำเย็นเลยนะคะ เอาน้ำเย็นใส่แก้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาช้อนคนธรรมดา ก็คือมันจะละลายง่ายมาก ไม่เหมือนกับดีท็อกซ์ตัวอื่นๆที่เราชงแล้วบางทีมันยังเป็นตะกอนอยู่ซึ่งตัวนี้ทานง่ายมาก
อืม อืม กินง่ายกว่า
ทานที่ไหนก็ได้ ใช่ค่ะ
ครับแล้วเรื่องของราคาครับ
ในเรื่องของราคาตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับในท้องตลาดนะคะ ถือว่าราคาไม่สูง ก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบห้าซองนะคะ ถ้าเราเป็นสมาชิกเนี่ยมันจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเอง
อืมครับ
อ่าตรงนี้นะคะ มันสามารถทานได้ทุกคนนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ
ครับยังไงเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นของในรายการของเราได้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเรามาแนะนำท่านรู้จักกับผลิตภัณฑ์บำรุงสมองนะครับของบริษัท Successmore นะครับสำหรับเหมาะสำหรับเด็กนะครับและผู้สูงอายุนะครับแล้วพบกันในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ